วันนี้ก็พอผมรักษา ยาชุดของบ้านหมอละอองเนี่ย คือชีวิตผมเปลี่ยนนะครับ จากที่ผม ไม่กล้าไปไหนมาไหน คือผมกลัวคนก็จะรังเกียจหรืออะไรเงี้ยฮะแต่ว่าทุกวันนี้โอเคครับ ดีขึ้นมากครับ ครับผมสวัสดีครับ ผมชื่อจรัญนามสกุลละวังครับ อายุห้าสิบหกปีครับ รับราชการครับ เป็นทหารครับ เป็นทหารตั้งแต่อายุยี่สิบห้าปีครับ ผมได้ฉีดยาแก้มาลาเรียฮะ แล้วผมแพ้ตัวนี้ เดือนสองเดือนจะเป็นเม็ดเหมือนยุงกัด จนมันลามแตกลามผมก็ไปหาหมอนะครับ หมอถึงได้บอกว่าเป็นโรคสะเก็ดเงิน ผมเนี่ยเป็นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย ทั่วร่างกายนี่ขึ้นหมด ยกเว้นที่หน้า ไม่ว่าจะเป็นขาแขนขึ้นหมดครับ ยกเว้นที่หน้าที่ไม่เป็น แต่ช่วงเป็นหนักเมื่อประมาณปีห้าสาม อันนั้นผมหยุดนะ หยุด หยุดนาน ไม่ไหวครับ ช่วงที่หมอให้ ให้ยาแล้วแพ้ด้วย ผื่นขึ้นเต็มตัว รักษาก็ ไม่หาย เคยฉีด ที่ ที่ท้องนะฮะ หมอบอกว่าเข็มละ สองหมื่นห้าพัน ฉีดมาประมาณ สองเดือน อาการก็ไม่หาย ไปหาหมอ หมอก็บอกว่าต้องเปลี่ยนยาแล้ว เพราะว่ายาตัวนี้ มันดื้อแล้ว อันนี้หมอเปลี่ยนยา แรงขึ้นกว่าเก่าอีกครับ เพราะว่าเป็นยาผสมน้ำเกลือ ฉีดเข้าทางเส้นเลือด เขาบอกว่ายาชุดนี้ สองแสน ผมตกใจมากเลย สองแสน ก็ฉีดอยู่ประมาณ สิบกว่าเข็มครับ มันดีขึ้นระยะแรกๆครับ เดือนแรกก็ดีฮะ หายเป็นเดือนครับ แต่ว่าพอฉีดเข็มที่สองก็เริ่มลด เริ่มถอยลงมา ถอยลงมาจน สามเข็มสุดท้ายนี่ฉีดมา ไม่หายเลยครับ มีแต่จะเพิ่มขึ้น จนท้อฮะ ท้อว่ามันไม่หายแล้วเราจะไปรักษาทำไม เป็นสเตียรอยด์ด้วยครับ น่าจะเป็นพวกยากดภูมิฮะ ดูแล้วมันไม่ได้รักษาเลยครับ เพราะว่าถ้ายารักษาเนี่ยมันต้องต้องดีขึ้น พอยาฤทธิ์ยาหมดปุ๊บ เขาก็ สะเก็ดก็ดันขึ้นมาเหมือนเดิม ก็เลยท้อ ท้อว่าเมื่อรักษาไปแล้วมันไม่หาย มันไม่ดีขึ้น ผมมานอนคิดแล้วว่าต้องไปนอนให้ยา ให้ไปแล้วมันก็ไม่มีผลดี ผมก็เลย search ทางเน็ตดูฮะ ผมก็ดูหลายๆบริษัทนะครับ แต่ผมมาติดอยู่ตรง สมุนไพรบ้านหมอละออง ว่าขั้นตอนการรักษาเป็นอย่างนี้นะ ถ้าผ่านเดือนแรกไปได้ เดือนต่อไปคุณสบาย ผมก็ ไม่เป็นไรนะ เคยเป็นหนักมาแล้ว ให้มันหนักยังไงก็ทนได้ ครับ ก็เลยตกลงรักษากับ บ้านหมอละออง ใช้ผลิตภัณฑ์เป็นยาน้ำมะกรูด ยาต้มหมอน้อยครับ แล้วก็มียานวลิต เป็นยาเม็ดนะฮะ แล้วก็เป็นยาขับปัสสาวะ สี่อย่างครับที่กิน ยาภายนอกมีอะไรมีว่านหางจระเข้ครีมขี้ผึ้งน้ำมันสปาครับ แต่น้ำมันสปาดีมากครับผมบอกให้ เพราะว่าที่ศีรษะผมเนี่ยขึ้น ขึ้นเยอะฮะ แต่ผมไม่ได้ใช้อะไรผมใช้น้ำมันสปาเนี่ย พอสระผมเสร็จปุ๊บคือยามียาสระผมด้วยนะฮะ แล้วก็มีสบู่ด้วย
ค่ะ
พอสระผมเสร็จเลยเสร็จเช็ดพอมันหมาดปุ๊บผมก็เอาน้ำมันสปาเนี่ยทา จากที่เคยขึ้นหนาๆเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ การเปลี่ยนแปลงตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยนะที่ได้กินยา จากกินยาไปสองวันสะเก็ดเริ่มหลุดนะฮะ ขับสะเก็ดนี่แบบว่าเดินร่วงนะเดินร่วงเดินหลุดร่วงมา หลังจากสะเก็ดร่วงหมดนะฮะ ก็เป็นเป็นเป็นผื่นแบบผื่นแดงๆเฉยๆแต่ไม่มีเริ่มไม่มีค่อยไม่ค่อยมีสะเก็ดแล้ว อาทิตย์ที่สองนี่ สาหัสมากครับ จากที่สะเก็ดออกเนี่ยกลายเป็นน้ำแต่ในใจผมคิดว่าเป็นน้ำเหลืองนะฮะ คือออกเหมือนเหงื่อแต่เหนียวขับน้ำเหลืองเสียมีกลิ่นคาวนิดหน่อยไม่รุนแรง คือก็ออกหมดเลยฮะ ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งหนังนี่ลอกหมดหนังมือหนังเท้าลอกหมดนะฮะเล็บเล็บนี่ดันออกหลุดหมดเป็นอยู่ประมาณสองอาทิตย์ครับเดี๋ยวถามบอกกินไปเลยอย่าหยุดยานะนั่นแหละคือเขาไล่ของเสียออก ครับผมก็กิน แล้วตอนนี้เริ่มบวมฮะคือหน้าเริ่มบวมเท้าเริ่มบวมหมอบอกไม่เป็นไร กินไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะยุบไปเองได้ได้เดือนหนึ่งเข้าเดือนที่สอง ยุบมาตามลำดับผิวพรรณก็เริ่มดีฮะ เดินไปไหนมาไหนคนก็ถามว่าเอ๊ะทำไม หน้าขาวไปทำอะไรมาผมบอกอ๋อกินยาของ ยาสมุนไพรของ บ้านหมอละอองผมก็ให้เบอร์ไว้บอกว่าโทรคุยเลยครับถ้าเป็นอะไรโทรคุยเขาเลยเขาใจดีมากก็ดีมาเรื่อยๆผมบอกว่าถ้าผมรู้อย่างนี้นะผมรักษาอย่างนี้ตั้งนานแล้วครับผมไม่ไปรักษาหรอกที่โรงพยาบาลเพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะ และอย่างไปก็โอ้โหไปเป็นวันๆอันนี้เรารักษาอยู่กับบ้านสบายครับ ก็ดูแลเรื่องอาหารครับเรื่องอาหารการกินเพราะว่า มันเป็นสิ่งสำคัญมากเลยครับ อาหารที่ไม่ควรรับประทานก็เป็นพวกของหมักของดองนะครับพวกปูปลาร้าปลาที่ไม่มีเกล็ด อาหารทะเล กะปิน้ำปลา กินไม่ได้ก็คือเป็นของของดองนะครับเหล้าบุหรี่ ห้ามงด ถ้าปฏิบัติได้ตามเนี้ยแล้วก็อะไร เช้าตื่นขึ้นมาตากแดดอ่อนๆตอนเช้าเดินไปเดินมาออกกำลังกายไปด้วยนะแล้วก็ เย็นสักสี่โมงก็ออกกำลังกายเดินตากแดดสักหน่อยสักสิบห้านาทีเพื่อให้ผิวหนังมันแข็งแรงนะฮะในเรื่องการนอนนี่พักผ่อนให้เพียงพอก็สักนอนสัก สามทุ่มสี่ทุ่มพวกน้ำน้ำอัดลมอะไรฮะทุกชนิดห้ามทานขนมปังก็ห้ามกาแฟก็ห้ามครับอะไรที่เกี่ยวกับแป้งสาลีกินไม่ได้ทานไม่ได้ครับพวกบะหมี่พวกอะไรเนี้ยทานไม่ได้ก็นะตอนนั้นมันไม่รู้ว่าเรากินพวกนี้ไม่ได้ แต่ตอนนี้ที่พอมารักษากับบ้านหมอละอองเนี่ยก็คือเขาแนะนำมาว่าเนี่ยอันเนี้ยอะไรที่เกี่ยวกับแป้งสาลีเนี่ยอย่าไปทานเพราะว่ามันไป มันไปเพิ่มอะไรข้างในร่างกายไม่รู้อะที่ส่วนที่เราขาดเหลือไปแต่ดันไปเพิ่มไอ้ตัวนี้ขึ้นมา มันก็เลยทำให้ ผิวหนังอะผลิตขึ้นมาไว ก็เลยงดหมดนะฮะ ก็รู้สึกว่าก็ รักษามาก็ดีมากครับ ผมเคยแนะนำให้หลายหลายคนแล้วครับว่าเนี่ยผมรักษาสมุนไพรบ้านหมอละอองเนี่ยเนี่ยดี ผมก็พบทุกวันนี้บางทีผมถอดเสื้อผ้าเดินนะผมก็ให้ดูว่าเนี่ยมันดีจริงๆเพราะแค่ช่วงสองเดือนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเลย บางคนเขาก็เชื่อบางคนก็บอก ให้หายดีก่อนแล้วแล้วค่อยมาบอกแต่ผมบอกแล้วแต่นะเพราะว่าผมบอกไปแล้ว คุณไม่เชื่อคุณไม่รักษาก็เรื่องของคุณเพราะว่าโรคมันไม่รอเราหรอก ถ้าเราไม่รีบรักษาถ้าเรารักษาช้า โรคมันก็รุมเร้าเราแต่ถ้าเรารักษาไว อาการที่มันอยากเป็นไม่หนักเนี่ย มันก็จะรักษาง่ายแต่ถ้าเป็นหนักแล้วมันจะรักษายากครับมันดีมาก ผมบอกให้มัน ชีวิตเรานี่แบบว่า จากที่เราเราเคยนอนทรมานคัน เจ็บแต่ทุกวันนี้ สบายครับผิวแห้งไม่มีผื่นที่เป็นแบบว่า เป็นสะเก็ดออกมาครับผมครับขอบคุณครับ